ภาพจริงนะครับ แสดงว่าเราวางวัตถุไว้ที่อะไรครับ มากกว่า f ถูกปะ
ครับ
เราวางวัตถุไว้ที่มากกว่า f นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด 3 กรณี ภาพเสมือนแสดงว่า x เราน้อยกว่า f
ครับ
ทีนี้เรามาดูโจทย์นะครับ บอกว่าระยะที่เราเอาไปวางนะครับ ระยะวัตถุคือ 50 ระยะโฟกัสคือ 40 ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอบอะไรแน่นอน ภาพจริงแน่นอน ถูกไหม
ครับ
ทันไหม
ทานครับผม
ทีนี้ภาพจริงเป็นแบบไหนอ่ะ อ้าว แสดงว่าเรายังไม่รู้ค่า c นะครับ ซึ่งค่า c มันก็เท่ากับค่าอะไรนั่นแหละ ค่า c มันก็มีค่าเท่ากับ r
คือยังไงนะครับขอเมื่อกี้อีกทีได้ไหมครับ <laughs> ขอโทษนะครับ
โอเค
อ่า
ย้อนกลับไปดูเนาะ c เนี่ย ถ้าเราวาดรูปนะครับ c แล้วก็มีกระจก สมมติเป็นกระจกเว้านะครับ แล้วเห็นว่ากระจกเว้าเนี่ย มีลักษณะคล้ายกับ วงกลมเลยนะครับถ้าสมมติเราวาดต่อมานะครับ มันก็จะได้คล้ายๆกับวงกลมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมก็ต้องมีจุดศูนย์กลางใช่ไหม จุดศูนย์กลางตรงนี้แหละคือ C โอเคไหม
ครับ
แล้วจาก C ไปหากับกระจกนะครับ มันจะได้เป็นระยะ ค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งระยะตรงนี้มันคืออะไรครับ เรามองเป็นภาพวงกลมคิด ระยะตรงนี้มันก็คือรัศมีนั่นเอง
อ่า
โอเคไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่ C อยู่มันก็คือจุดรัศมีนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราให้จุดตรงนี้คือ x เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น x ตรงนี้ก็คือ x เท่ากับ r นั่นเอง ทันไหม
ครับผม
ขอลองย้อนกลับไปดูนะ อันนี้นะครับ อันแรก เราวางไว้ที่จุด C
เราเริ่มเรียนกันแล้วพรุ่งนี้หนูสอบใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่ค่ะสอบกี่โมงสอบกี่โมง
หนูสอบ8:30
น้องแอลฟาจำได้ไหมดูสิชื่อแอลฟาเป็นชื่อฟิสิกส์ออกแนวฟิสิกส์อยู่นะชอบเรียนไหมฟิสิกส์อะ
ไม่ค่อยเลยค่ะ
แล้วหนูชอบเรียนวิชาอะไรคะ
น่าจะเป็นคือหนูชอบคณิตแต่ว่าฟิสิกส์หนูไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อโอเคเลยที่โรงเรียนไปไวไหม
อืมนิดนึง
อืม อ่าสอบสู้ๆนะ น้องแอลฟา
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะ
อืม
โอเค
โอเค เดี๋ยวครูฝนจะขออนุญาต หยุด record เนาะว่ารอคลิปมันอัปโหลดสักประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวหนูค่อยกลับไปดูย้อนหลังได้ มันจะไปเด้งอยู่ตรงใน Google Calendar ตรงนั้นนะ โอเค